สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็เพิ่งมาถึงบ้านนะคะ เดี๋ยวมาดูคุณย่าพาทำอะไรเนาะ
พวกปลาปิ้ง
ตัด คุณย่าพาไปช้อนมาพ่อแม่พี่น้องดูดิค่ะปลา
อยาก
ปลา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 ปอปลาตากลมนะคะ
แต่สอน ให้เลิกน้ำเขา
เดี๋ยวมาดูมาดูมาดู ย่าพาทำอะไร
อันนี้เอาไปทับปิ้ง
โอ้ อันนี้ก็แม่นเนาะแม่ปลาโทปลายังละแม่นี่เพิ่นห้องปลายังแม่
กุลาม
คนน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ย่าพาบ่ไปสวนมื้อนี้ ป้าอรก็คล้องแล้วคล้องอีกอยู่ เออ หมากบวบก็ห้อยย่ำยางอยู่แม่ ลิ้นมาสามหน่วยมื้อนี้แม่ เดี๋ยวก็จะให้ FC เบิ่งเด้อ ข่อยเก็บผักเจ้ามามื้อนี้ เบิ่งปลาพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย
มันสิแกงเอาบ่ แกงเอาบ่ บ่ปลาคอก็ได้อยู่
แม่ แม่น แม่น บักบวบเก็บมาสามหน่วยแม่ แกงใส่บักบวบแม่ ผักอีตู่ข่อยก็เก็บมา เออ
ข่อยไปตัวมา
ข่อย
อันนี้ก็เฮ็ดเอือบไว้ทอด ตากแดดทอด นะ
เอือบไว้เท่าหนึ่งกินกระแซ่บอยู่ในแม่ปลาเนี่ย เนี่ย เนื้อมันหลายพ่อแม่พี่น้อง บู้ ได้หลายขนาดเนาะ ได้เสียค่าน้องอยู่บ่
บ่ ไปสอน
ฮะ
น้ำเขากัดดัง
บ่ โอ้
กัดดัง
ย บ่ไปหน้าเลยมื้อนี้
ไปหากินเนาะ
แน่ แน่มือ FC แน่
ไปหา
โอ้ย คือปากแดงแท้
ปากแดงจนเนาะ
ปากแดงไปลอยอยู่แม่
มากับมาคั่วปลา ปลาขาวเนาะ ไปสอนน้ำหวย บ่ได้จ้าง บ่แม่นตกกระดุงอันนี้ สอน
อ้าว เห่าหยังเนาะลูกข่อยเนาะ
จักเห่า เห่าอีน้องล่ะ
เออ เพิ่นเห่า เห่าผู้ใดขุดหยังจอกๆ อยู่พุ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงเนาะแม่เนาะ แกงใส่บวบเนาะ
เออ แกงใส่บวบ
แล้วก็จะแกงใส่บวบมื้อนี้ เออ
ปลาคอก็อยู่ในโอ่งพุ่นล่ะ
เอามาอันสามหน่วยแกงกินแซ่บๆ นะ บักบวบหน่วยใหญ่ๆ แม่
เราเฮ็ดแห้งกินดอก ทอดกิน
บ่ไปหน้าเลยมื้อนี้ ไปหนองปลา
เออ
โอ้ บ่แม่นธรรมดา ย่าพาบ่เมือนาป้าอรกะลิ้นผักมามื้อนี้ ผักอีตู่ ผักอีตู่ แล้วก็มะเขือ เพิ่นน่ะมะเขือก็ได้
เขือก็ใหญ่ไวขนาด
มะเขือพ่อแม่พี่น้อง เก็บมาสดๆ เลยเด้เนี่ยมะเขือนี่
เอาไปแช่น้ำไว้
อะไรบักบวบ บักบวบ บักบวบก็เก็บมาสามหน่วย เสียมาแกง บักพริกพ่อแม่พี่น้อง บักพริก หมากพริกก็อยากเน่า
ไงก็มันเป็นโรคกันนี่ว่ะ
โอ้หมากพริกเป็นโรคว่าซั่น อันนี้ป้าออนซื้อเห็ดมานะคะ ซื้อเห็ดมา นี่นะคะ ป้าออนซื้อเห็ดมานะคะ เห็ด จะมาแกงนะคะ จะมาแกงใส่บวบ นี่นะคะ แกงใส่บวบ แล้วก็แกงใส่ปลาด้วยนะคะ
โอ้ยมีดก็ได้เนาะ
เบิ่งย่าพานใส่ปลา นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาแล้วเนาะย่าพาเนาะ
เออปวดหัวเข่า ตัวใหญ่ๆ
เบิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบอก ใส่
แมงขี้เต่าก็มีปลาเล็กปลาน้อยอันนี้
อันนั้นก็จะ อาจารย์
มีดก็คมอยู่บ่แม่
เฮ้ยมันอันนั้นมันยังฮะ
บ่
มันวืด
โอ้ยมีดวืกไปซั่นว่า
โอ้ยเอา บ่มีดละ จะไปใส่มีดดวงหนึ่งหา ว่าเนี่ย
เงยหน้า FC แน่
นั่งเหยียดขาต้นน้ำปวดหัวเข่า
เออนั่นล่ะบอก FC แน่อันใส่ปลาว่าสินี่ไปหาปลามื้อนี้
เอากันนี่ดีเพิ่นก็เห็นอยู่ดอกว่าปลาตาก พี่น้องเอ้ย ปลาขาวเด็ก ตากแดด ทอด มันมีดก็ได้ฮอด10 บาทปลาก็บ่ได้ ย่านมันเน่าน่ะจังว่าฟ้าวเฮ็ด
มีดบ่คมว่าซั่นย่าว่า ฟ้าวเฮ็ดย้านปลาเน่าว่าซั่น
มันปลาขาวเนาะเอาขึ้นจากน้ำ
อืม
เออ ขัว เอาบ่งามดอก
บ่งามก็ย่าแต่แม่เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดไปประกวดเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ไปนามื้อนี้เพิ่นไปหาปลา พ่อแม่พี่น้องปอกปายเอ้ย ขยันมันหลาย
ไหนก็หากินหาอยากก็เนาะ
นั่งสำบายสำบายใส่ปลาก็ได้
บ่ได้อยากดอกปลาใหญ่ๆ อยากขาพร้อมแล้วมัน ปวดหัวเข่า ปิ้งอยู่บ่ ปลาอีไทย
แกงแกงแกง แหน่
แกงกับไปได้แกงปลาขาวเนาะ
โอ้ยแกงปลาขาวใส่หมักบวบใส่เห็ดพร้อมแม่ข้อยจังเฮ็ดสู่กินดอก เออ
มันพอสวยหรือบ่เขา
เออพอแล้ว เดี๋ยวข้อยก็ลงคลิปก่อน
ตัดสะอ่อนอีหลีมันเข้าฟังเลย
บ่ คนหลายบ่แม่
อีผัวเห็นได้หลาย
บ่
เอาสิมีไผกับอีผัวอีพาจอย
บ่ บ่
แล้วก็ แม่มันหัน
อืม
สอนไม่ร่อนกระตึกกระดุง
อืมโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
วันนี้กระตึกแหกระสองคนสอน
ป้าออนก็จะแกงปลาใส่บวบนะคะ ย่าพาผ่านี่ก็จะตากแห้งนะคะ
มักดีๆแล้วก็ตาก
ตากแล้วก็ทอด กับตำหมักทั่วแซ่บหลาย
นี่ก็สิออกไปใส่ปูนใส่ปุ๋ย นั่นไหนทั่วอยู่
มื้อนี้อันลูกไอ้แขกบ่ หลานแม่ทอง พ่อทอง แม่ผ้าเนาะ
เป็นหยัง
เพิ่นไปซื้อผักหอมนำ 10 บาท ไปซื้อฮอดสวนก็เลยถอนให้บักอย่างหลายเลย
ถอนหลาย อันผักหอมใหม่หั่นบ่
หอมใหม่แล้ว สามเงาสี่เงาพุ่นละ
แพงมันถือนั่นละเด้อล่ะ
แพงแล้ว มันแพงแล้ว
โอ้ย มันคือจังนี่
โอ้ย มีดบ่คมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตะลึดโตนแท้ ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะไปทำกับข้าวเย็น ให้ย่าพากินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ